สวัสดีครับ สวัสดีตอนแรงๆนะครับผมช่างอ๊อดกลับมาจากไปกรณีเร่งด่วนนะครับ ไปงานข้างนอกนะครับ ไปหาลูกค้าถึงบ้าน กลับมาถึงคูโบต้าบ้านดุงแล้วนะครับ อยากให้เบิ้งอีหยัง เห็นป่ะครับ มันต้องได้ถอดถึงขนาดนี้เลยนะนะครับผม แล้วคิดเบิ้งถ้าเป็นทั่วไปค่าแรงมันสิซ้ำใดนะครับ แล้วมันต้องใช้ระยะเวลานะครับผมเนาะนะครับเรามาระวังกันด้วยนะครับ เห็นไหมครับนี่ มันต้องได้เปลี่ยนเสื้อตัวนี้ทั้งอันนะครับ ตอนนี้สั่งของไปแล้ว ตอนนี้ช่างว่ารอของอยู่ ของมาถึงจะย้ายชิ้นส่วนที่อยู่ภายในเนี้ยไปใส่ของใหม่นะครับ เนาะ เปลี่ยนใหม่ก็เหมือนได้ใหม่ครับ แต่ว่ามันเสียเวลานะครับ แล้วก็ค่าอะไรนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับ ผมเรามาระวังกันด้วยนะนะครับผม ต่อให้เป็นรถเทวดาเหล็กเทวดานะครับ ถ้าใช้งานผิดวิธีหรือว่าขาดประสบการณ์ มันก็ช่วยอะไรไม่ได้นะครับ ค่ายนั่นค่ายนี่แข็งอันนี้ดีกว่าอันนั้นดีกว่า ผมเข้าใจนะครับ ผมเข้าใจเนาะในเมื่อเราเลือกเขาแล้วนะครับ เราต้องดูแลเขาดีๆ ศึกษาเขาดีๆนะครับ ในเมื่อเราเลือกเขาแล้วนะครับ ไม่ได้เลือกผิดนะ แต่เราเลือกเขาแล้วนะครับ ต้องคิดอย่างนี้นะครับ ผมเราต้องศึกษาในตัวของเขาดีๆ ว่าเขาห้ามอะไร ข้อบ่งเอข้อจุดบ่งใช้มันคืออะไรนะครับบอแมน พอมันเกิดปัญหาขึ้นมากะโทษตะรถนะครับ ผม รถมันบ่ดีรถเป็นอย่างนั้นจังซี่นะครับ แม่นแล้วสร้างอันเฮ็ดอยู่กับคูโบต้าก็ว่าคูโบต้าดีนะครับ จุดดีของเขาเนี่ยมีเยอะนะครับ ถามว่าจุดเสียจุดด้อยของเขามีไหมมันก็มีนะครับ มันก็ขึ้นอยู่กับคนใช้งานด้วยนะครับ ดูแลดีรักษาดีบางคน ยี่สิบ ปียังไม่มีอะไรเลย ยังไม่เป็นอะไรเลยนะครับ ได้เปลี่ยนแต่ซีลเปลี่ยนแต่น้ำมันนะครับ ผมเอาประมาณนั้นแหละเนาะครับเนาะเบิ้งไว้เป็นอุทาหรณ์กันแล้วกันนะครับ เบิ้งพูนะ ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวคันนี้ช่างอ๊อดประกอบกลับคืนให้นะครับน็อตที่เหลือก็โยนเข้าปลา <laughs> ผู้ใดบอกให้เช็ดมาเกิน <laughs> บอกเลย นี่สุดยอดอยู่แล้วนะครับผมไปกลับห้องเถอะขี้โม่ไรคำแล้ว